สวัสดีครับ รอบนี้ก็ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ อี พี นี้หัวข้อก็คือ พระพุทธเจ้าไม่สอนให้หนีโลก พระพุทธเจ้าไม่ทรงสอนให้เราหนีทุกข์หนีปัญหา และไม่เคยสอนให้ทิ้งโลก แต่ทรงสอนให้กำหนดดูโลกตามความเป็นจริง ให้กล้าเผชิญหน้ากับความทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา ให้กำหนดรู้ทุกข์ ให้รู้เท่าทันทุกข์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า อย่าไปกำหนดคิดถึงการได้หรือเสียที่มีผลเป็นทรัพย์ ยศตำแหน่ง หรือชื่อเสียง เพราะสิ่งเหล่านี้มีแต่จะเพิ่มทุกข์เพิ่มโทษขึ้น คนเราส่วนมากยังติดข้องอยู่ในโลกธรรมะ เวลามีทรัพย์ มียศ มีสุข มีคนเยินยอ ก็มัวแต่หลงดีใจ เสียจนลืมตัว ครั้นเมื่อเวลาเสื่อมทรัพย์ เสื่อมยศ เสื่อมสุข เสื่อมคนเหนียวมอง ก็ทุกข์ใจเสียจนหน้าตาหม่นหมอง มีแต่เรื่องได้กับเสียทั้งนั้น จิตใจเลยต้องเหน็ดเหนื่อยไปกับการฟู่ฟู่แฟบแฟบ จนไม่มีเวลาได้หยุดพักผ่อนสงบนิ่ง และเราจะไม่สามารถอยู่เหนือสิ่งทั้งสองนี้ได้เลย ถ้าไม่ฝึกคิดเสียใหม่ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ